Kid Cudi หรือชื่อจริง Scott Ramon Seguro Mescudi เกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีคริสตศักราช 1984 ที่เมืองคลีฟแลนด์โอไฮโอสหรัฐอเมริกา ในวัยเด็กเขาเป็นเด็กกลางห้องธรรมดาทั่วไป และเมื่อถึงช่วงวัยรุ่น เขาก็เดินทางเข้าเมืองใหญ่เพื่อตามล่าฝันที่กรุงนิวยอร์กด้วยความที่เป็นเด็กเนิร์ดชอบดูทีวี เพลงแรปก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขามักจะฟังอยู่บ่อยๆ ผนวกกับความถนัดเรื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตวัยรุ่นของเขา เขาจึงเริ่มทำเพลงด้วยตัวเองอยู่คนเดียวเงียบๆ ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมิกเทปที่มีชื่อว่า A Kid Named Cudi แต่ด้วยความที่เป็นคนขี้อาย และไม่ได้รู้จักหรือมีconnection อะไรเป็นพิเศษ เขาจึงทักไปหาแบรนด์ street ท้องถิ่นที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนั้นที่มีชื่อว่า Ten Deep และติดต่อให้คนที่เข้ามาในเว็บเพื่อซื้อเสื้อผ้าสามารถดาวน์โหลดมิกเทปนี้ฟรี ประเด็นก็คือคนที่เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์และได้มิกเทปนี้มาฟังไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นชายที่เป็นชีวิตของเขาไปตลอดกาลนั่นก็คือ Kanye West ในตอนนั้นคันเยอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งไข่ค่ายเพลงที่กลายเป็นตำนานในภายหลัง ซึ่งนั่นก็คือค่ายเพลงที่มีชื่อว่า Good Music และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นแม่ของ Kanye West ก็ได้เสียชีวิตลงพอดี ตัวของคูดีจึงมีบทบาทมากๆกับอัลบั้ม XOX and Heartbreak และร่วมแจมในเพลง Welcome to Heartbreak อีกด้วย นอกจากนั้นเขายังเป็นศิลปินที่ทำงาน collab ได้มั่วซั่วมากๆ เขาเคย feat กับวงร็อกอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังอย่าง MGMT และยังสนิทกับ Travis Barker มือกลองตัวแสบจากวง Blink 182 อีกทั้งยังเคยเล่นหนังใหญ่ชนโลงอย่าง Need for Speed เอาจริงๆ Kid Cudi ไม่ใช่ศิลปินที่สำเร็จในระดับ mass จ๋าอะไรมาก แต่ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงได้รับการยอมรับจากคนในวงการ เพราะเขาเป็นศิลปินสาย produce เพลงที่มีฝีมือจัดจ้านคนหนึ่ง จนทำให้เรามักจะเห็นชื่อของเขาตามเครดิตต่างๆ หรือเพลงของคนอื่นอยู่เสมอ ไม่มีประเภทของ song ใด ๆ ที่เราจะนิยามเขาได้เลย เพราะเพลงทุกๆ ประเภทเขาทำได้ และทำมาหมดแล้วทุกแนว นั่นทำให้เขาถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในศิลปินระดับอัจฉริยะคนหนึ่งของวงการเลยทีเดียว อีกทั้งสำหรับใน scene แฟชั่น เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่น A Bathing Ape ยังเคยทำเสื้อยืดลายของเขา Kid Cudi จึงจัดว่าเป็นวัยรุ่น taste ดีอีกคนหนึ่ง ที่ซึ่งแรงบันดาลใจผ่านความคิดสร้างสรรค์ของเขานั้น สร้างผลงานออกมาอย่างไม่รู้จบในทุกๆแขนง